สวัสดีครับพ่อกับบ่าวตั้มอีกแล้วครับ มื้อนี้ บ่าวตั้มสิมาสอนนั่น คนที่ยังบ่เคย เพิ่มนะครับ คนที่ยังไม่เคย เพิ่มหรือบันทึก เลขบัญชี ธนาคารเข้าไปในรายการโปรดนะครับ แต่คนคนคนที่เคยแล้วก็ ก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวตั้มสิมาสอน การเพิ่ม รายการโปรดของแอปธนาคารกสิกรไทยนะครับ อันผู้ใด บ่ทันเคยเฮ็ดก็ไปเบิ่งในคลิปบ่าวตั้มก็ได้ครับบ่าวตั้มสิสอนเฮ็ดครับมื้อนี้ ก็สิสอนเฮ็ดคลิปว่าเขาเพิ่มเพิ่มรายการโปรดแบบใด เอ่อเฮ็ดแบบใดแน่ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับผม นี่เป็นหน้าแอปของบ่าวตั้มนะครับเนาะนี่ครับ มันก็จะเป็นสี่อ่าบัดนี้เฮาเข้าเข้าไปในตัวแอปกันเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับ อันดับแรกเบื้องต้นนะครับ เข้าไปแอปก่อน นะครับ เราเข้าไปในแอปกันก่อนนะครับ แล้วเลื่อนหาครับ เลื่อนหารายการโปรดครับ นี่ครับ เลื่อนหาหรือว่าเพิ่มบัญชีก็ได้ครับ เดี๋ยวเข้าเข้าไปทำธุระธุรกรรมก่อนนะครับเนาะ อ่า ครับเดี๋ยวเรากดกันเลยครับ นี่ครับเข้าเขามาในหนานี้แล้วนะครับ ในเมื่อเขาเขามาในหนานี้แล้วเนาะ วันนี้เขาจะเพิ่มรายการโปรดครับ เพิ่มรายการโปรดเข้ามาเลื่อนเบื้องก่อนนะครับเนาะวันนี้เขากลับขึ้นไปหน้าแรกครับ นี่ครับมันได้เขียนว่า รายการโปรดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาขึ้นมาขึ้น นี่ครับ นี่รายการโปรดครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้ให้ให้กดเข้ามา เพิ่มรายการโปรดนะครับ แล้วก็เลือกบัญชีครับ เลือกบัญชี อ่า คนคนไทยบัญชีอะไร ของเองบัญชีอะไร
ที ซี บี
ที ที บี ครับเท่ากับเลือก
กันเด้เลยไปแล้วนะทหารไทยอ่ะ นั่นน่ะ
นี่ครับเท่ากับเลือกธนาคารปุ๊บนะครับเท่ากับใส่เลขบัญชีเลยเลขบัญชีอะไร
นั่นแหละ สองสี่สอง
สองสี่สอง
สองหนึ่งเก้าเจ็ด
สองหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสองนี่ครับเขาเลือกแล้วได้ได้ได้เอ็นซีแล้วมันบ่ เขาเลือกแล้วปุ๊บเขาใส่จำนวนเงิน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ตกลงกดตกลง ชื่ออ่านี่ครับชื่อลูกน้องผมอ่าชื่อจริงนี่ครับ บ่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 ต้องไปบันสนใจครับอ่าบันทึกก็ได้ บ่บันทึกก็ได้นะครับ นะครับ อ่าบันทึกจังหน่อยนึง บันทึกเอ่อ เพิ่มไปยังหน้าแรกก็ได้นะครับเพิ่มนี่ครับ บ่เพิ่มก็ได้บ่กดก็ได้ครับเสร็จครับปุ๊บเพื่อไปต่อ นี่ครับ ปุ๊บนี่ครับ ยืนยันเลยครับ นี่ครับพอยืนยันแล้วมันก็จะขึ้นไปในรายการโปรดนะครับ นี่ครับ นี่เลยนี่ครับชื่ออยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับชื่ออยู่นี่เราเห็นเลยบัตรห้ามสิโอนเงินเท่ากับใช้จำนวนเงินครับ นี่ครับ โอเคครับ เท่ากับสอนกันซ้ำนี้นะครับ ฝากไว้ซ้ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง ตั้มออนทัวร์ channel นำไหนด้วยครับเด้อ ครับ จบไปแล้วครับกับคลิปที่บ่าวตั้มเฮ็ดให้เมื่อกี้นี่ คันมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตั้มด้วยครับเด้อ เดี๋ยวว่าคลิปหน้าบ่าวตั้มสิมาสอนใหม่ว่า มันสิมาสอนอ่าเพิ่มบัญชี เพิ่มบัญชีในแอปธนาคารครับคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวตั้มสิมาสอนครับ โอเคครับคลิปนี้บ่าวตั้มฝากไว้เท่านี้ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตั้มครับ ช่องตั้มออนทัวร์ channel ครับ YouTube ก็บ่าวตั้มแฟนเพจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับอันนี้ประโยชน์นะครับเด้อไปแล้วครับผมสวัสดีครับ